เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็น SMS ข่าวด่วน newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใครเจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน สมัครคลิปฮอตนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 24411 สมัครคลิปสตาร์พัทบุฟเฟ่กดดอกจัน 426 482 33311 เฉพาะเครือข่าย AIS ตาบีไฮ
พี่ครับโดดมารับละคร The Sixth Sense เป็นยังไงบ้าง
ครับบี้ก็รับบท ชื่อว่าซูซองครับก็เป็นพระรองนะครับเป็นคนที่แย่งนางเอกกับพี่ฟิล์มณัฐภูมิ
เขาเป็นหนุ่มเกาหลีด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นหนุ่มเกาหลีครับอย่างบี้ก็ชื่อซูซองพี่ฟิล์มก็ชื่อจุนจีครับก็เป็นคนที่มาจากเกาหลีทั้งสองคนเลยครับและเป็นคนที่ เป็น นักแสดงทั้งสองคนแล้วก็รับบทเล่นละครเรื่องเดียวกัน
แล้วเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างต้องมี character อะไรยังไงบ้างคะ
character ตัวนี้อาจจะเป็นเจ้าชู้เจ้าชู้นะครับแล้วก็กวนๆนะฮะ อะไรฮะ
เห็นเขียนในใบล็อกในกาม
โอ้ใช่ มันจะนิดนึงฮะนิดนึงครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นบทที่ร้ายมากๆเลยครับผมยังไงก็ เป็นบทที่ น่าท้าทายมากๆ
แล้วเธอก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาและเลนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่างต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา เงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพาราน้อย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 รักจะเกิดขึ้นมันต้องมองตาไม่ใช่มองจอ
Look at me, girl. And start paying some attention to the whole world. Damn, so close, almost got you to listen. Then your damn cell phone starts pinging. Look up, look around, look at me, girl. And start paying some attention to
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้แหมมาซีซั่น2
ใช่มาตามมาลาวีรังควานเขาด้วยนะคะ ก็ใครให้ดูซีซั่นแรกนะคะ ก็จะเล่นเป็นเคที่นะคะ เป็นแฟนเก่าพี่เกตงงสมัยอยู่อเมริกานะคะ แล้วก็เราตามเขากลับมาเมืองไทยด้วย แล้วก็ภาคนี้จะมีพี่ไก่สุปานีนะคะ เป็นเล่นเป็นแม่ เมื่อกี้พี่ดุ๊กพานุเดชมากระซิบบอกแล้วว่าภาคนี้โอ้โหทั้งแม่ทั้งลูกนี่จัดเต็มจัดหนักเหวี่ยงวีนกันสุดฤทธิ์ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นฤกษ์ดีนะคะ เป็นการบวงสรวงของ Sixth Sense ภาค2นะคะ ยังไง on air แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สนุกภาคแรกมันยังไงภาค2เป็นทวีคูณนะคะ ยังไงก็ฝากดูด้วยละกัน
เป็นยังไงบ้างคะซีซั่น2แล้วประสบความสำเร็จมากเลยจากภาคแรก
เป็นยังไงบ้าง
ยังไงที่ละครของเรา feedback
ดีค่ะดีมาก happy ค่ะ
อ่าฮะแล้วภาคนี้มันจะสนุกเข้มข้นยังไงบ้างคะในส่วน
อ๋อตอนของวามันก็จะเป็นเรื่องของวาแล้วเป็นหนังสือบทประพันธ์เนี่ยก็จะเล่าเรื่องของวาด้วยกับน้องแคทสองคนก็จะมีคู่มีเรื่องราวไปสืบลึกลับซับซ้อนเหมือนเดิมค่ะก็
มันต่อเนื่องจากภาคที่แล้วหรือเปล่า
เรื่องของวาเนี่ยเริ่มใหม่เพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้เล่าเรื่องของวาเองนะคะก็เพิ่งมาเล่า part นี้อะไรเงี้ย
เป็นไงบ้างมารับละครเรื่องนี้คะ
โอ้โหเรื่องนี้ดาราเยอะมากเลยค่ะจ๊ะจ๋ารับบทเป็นดาราสาวนะคะ ที่ภาพลักษณ์เรียบร้อย เล่นกับตอนพี่ฟิล์มนะคะ ก็เป็น Sixth Sense
เป็นตอนเป็นดารา
เป็นดาราไทยใช่ค่ะที่เพิ่มเข้ามาเล่นกับดาราเกาหลีคือพี่ฟิล์มแล้วก็มีส่วนพัวพันกับคดีฆาตกรรมคุณย่า ใช่ค่ะ
เรื่องนี้มันจะสนุกสนานยังไงบ้างคะ
โอ้โห เรื่องนี้เนี่ยตอนนี้แบ่งเป็นตอนคือแบ่งเป็น3กับ2นะคะ แล้วก็เป็นซีรีส์ยาวที่จ๊ะจ๋าเชื่อว่าสนุกแล้วก็น่าติดตามมากๆ แล้วก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นมาเพื่อสร้างสีสันสร้างความสนุกให้กับผู้ชมเยอะมากเลย
ก้มหน้าก้มตาและเลนิ้วมือลงบนเครื่องนั้นยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่างต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมา เงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพารานอยน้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 อยรักจะเกิดขึ้นมันต้อง
Yeah.
มองตามิใช่
Look at, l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 ook at here.
มองจอ
Look up, look around, look at me, girl. And start paying some attention to the whole world. Damn, so close, almost got you to listen. Then your damn cell phone starts pinging. Look up, look around, look at me, girl. And start paying some attention to the whole world. How much time on the phone are you spending?
เป็นยังไงบ้างคะได้เห็นดารานำในเรื่องนี้เรียกได้ว่ามากมายนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวค่ะที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานละครให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะเอาเป็นว่าสำหรับละครเรื่องนี้ค่ะรับรองว่าปีหน้าคงจะได้ติดตามรับชมกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ช่วงของ Star Behind นั้นหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
รู้ลึกวงการบันเทิง อัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใคร ใครฉะใคร พร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการ Hot Star by New Plus รับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง IPM ช่องโชว์ทั้ง 4 ภาคกลางเหนือใต้และอีสานทุกวัน Hot Star รู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น